เอาละครับกลับมาใน Splatoon สอง นะฮะ วันนี้มาพร้อมกับอาวุธ เป็นปืนปกตินะครับปืนธรรมดา ที่เก็บหมึกเป็นขวดนมด้วยนะ ลองซ้อมมาก่อนเล่นแล้วนะฮะเมื่อกี้ ลุยเลย แต่สัมผัสได้ถึงความเบาบางในการยิงนะฮะ รู้สึกเหมือน damage จะน้อยมาก แต่ลองใช้ก่อน เก็บไปเก็บพื้นที่ไป เห็นไหมข้างหลังมันขวดนมนะครับ ulti มาเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ulti จะเป็นอันนี้ อ่าเป็นลูกฟองฟองน้ำฟองอากาศอธิบายไม่ถูกข้างหน้ามีคนนี่แหละตรงนี้แหละอือหือเต็มเต็ม เฮ้ยเมื่อกี้เขาหันด้านขวาไม่ใช่เหรอ ทำไมกลับด้านเร็วเหลือเกิน snipe god มีเทพ snipe อยู่ฝั่งนู้น โอ้โหเขาบุกมาตรงนี้หมดแล้วอ่ะอือหือนี่ไงนี่ไง เก็บไปได้หนึ่งฮะ เฮ้ยแบบโอ้โหดูเขายิงระเบิดผมทิ้ง What ดู อะไรจะมือไวขนาดนั้น เออใกล้ๆใกล้ๆโอ้โห ปืนไม่ได้เรื่องเลย <laughs> เบาหวิวเลย damage เบามาก เพื่อนทำไมยืนนิ่งอ่ะนึกว่าผมเมื่อกี้ อ๋อโอ้โหตรงนี้ยังมาเฮ้ยรู้ได้ยังไงว่าเรามาตรงนี้อ๋อดูแต่ไกลใช่ไหม เขาแบบปรับทิศได้เร็วมากเลยนะ เทพเจ้าสไน อยู่นี้อยู่นี้อือหือดู ยังไม่ทันขึ้นมา โดนไปสิโดนโดนไปเต็มเต็ม ulti มา ไม่มีประโยชน์เลย ulti นี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอ้หนืด เอ้ย <laughs> ผมเก็บเทพเจ้าสไนได้ ว่าแล้วกระโดดเล็งมาแต่ไกล เฮ้ย ปืนเบาหวิวเลยฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ เขาบุกมาถึงตรงนี้กันแล้วอะ คือแบบอืบีบทางมามาก จะไปตรงนู้นก็สไนอีกโอ้โห อะไรมันจะมือไวตาไวขนาดนั้น นี่พี่แกแบบ ไม่ต้องแบบมุดดำผุดดำว่ายเลยนะฮะยืนเลงแบบนิ่งๆเลย คล่องแคล่วมากดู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  ดูเขายิงระเบิดผมทิ้งนะอ๋อหมดหมดอืยิงมาตรงนี้ข้างหลังก็มาอีก โอ้โหปืนปืนไม่ไม่ไหวจริงๆปืน <laughs> จะร้อง <laughs> ยิงจ่อๆแล้วแบบ โดนแบบ damage นิดหน่อย มาทาอะไรตรงนี้เอ้าติด ไปไหนละ กลับไปใช้แปรงดีไหม รู้สึกว่าแปรงนี้จะชินมือผมมากเลยนะ โอ้ข้างหลัง ไม่ต้องมาเลยข้างหลังเออ โอ้โห เดี๋ยวขอดูเลเวลมือสไนหน่อยเอ้ยก็พอได้นะโดนบีบมาขนาดนี้ยังพอเก็บได้อยู่ เก็บพื้นที่ สามสิบห้า สี่สิบเก้า ครับ ดูอันดับ ดูมือสไนสไนชื่ออะไรนะทาอะไรสักอย่างไหมตัวทีโอ้ยผมที่หนึ่งเลย เลเวล เลเวลสี่เหรอ โอ้โห เลเวลสี่ อ่ะขอใช้อาวุธเดิมอีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้ารอบนี้ไม่ work เดี๋ยวเปลี่ยน <laughs> ไม่ไหว คือแต่ละอันมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับอันนี้คือมันไม่เปลืองหมึกไงแล้วก็ เก็บพื้นที่ไปได้เรื่อยๆนะครับแถมซับของมันก็ดีนะ เป็นระเบิดแบบปาแล้วติดตาม พุ่งไปหาเป้าหมายได้นะครับ เราเข้าไปซ้ำได้ แต่ข้อเสียก็คือใกล้ๆเนี่ยยิงไม่ได้เรื่องเลยใกล้ๆกลางๆไม่ได้ต้องแบบจ่อๆ แล้วหลายนัดด้วยนะ แต่ผมชอบเพลงนี้ จริงชอบทุกเพลงแหละในเกมนี้ ulti นะฮะ ulti จริงๆก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะเป็นฟองน้ำลอยไป เอาไว้แบบยิงให้มันระเบิดนะครับจะได้กระจายสีตรงนั้น ตรงนี้แหละ มีฝนอยู่ข้างๆ เออโดนไหม อือหือกว่ามันจะระเบิด เขาก็หนีไปกันหมดแล้วอ่ะ เขาบุกมาถึงนี้กันหมดแล้วครับอือหือสองรอบแล้วนะเพื่อนบุกมาที่นี่ my teammate ไปไหนหมดอยู่ข้างหลังช่วยหน่อยเพื่อนโอ้โหเพื่อนโดน อ๋อไปทั้งคู่โอเค เออ โดนบุกมาสองรอบแล้วฮะ เอ้ย โดนดิโดน มันเบามากเลยดู <laughs> ต้องไปตามจี้อ่ะ ต้องตามให้ถึงตัวนี่ โอ้โหมันต้องประชิดขนาดนั้น เอาฟองน้ำไม่ดิโอ้โหโดนก็ไม่เป็นไรเหรอ เดี๋ยว โอ้โห อุตส่าห์หนี เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ ไม่ค่อยเห็นเลย ตรงกลางใช่ไหม ไปแจมด้วย โอเคเพื่อนอยู่ตรงนี้ฮะสาดขึ้นไปข้างบนไม่ถึงหรอกเพื่อน เอออืมโดนโดนโดน เอาอีกแล้วแปลงมาอีกแล้วเอ้ยโอ้โหหนืดจะกระโดด คือมันต้องดำน้ำหนีนะฮะถ้าเกิดอยู่กับแปลงแต่มันเป็นพื้นสีเขาไปแล้วอะ ด้านนี้ไม่มีใครทาเลยนี่ เก็บไปก่อน มาตรงนี้แล้วครับคนเดิมเมื่อกี้ ตามไป โดนนะน่ะ โดนนะน่ะ ไปไกลมากไม่ได้ฮะ อุ้ย โอ้โหสองคน สามคนโอ้มาตรงนี้หมดแล้วอะ แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดเนี่ยอยู่ตรงนู้นคือแบบไปทาสีตรงนู้นอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยครับรอบนี้ไม่รอดแพ้แน่นอน กินมาถึงนี่เลยอะ นอกจากว่าเพื่อนที่อยู่ตรงนู้นคือทาสีตรงนู้นอยู่นะฮะ เหมือนจะยืนยิงอย่างเดียวเลยคนหนึ่งข้างบน ไม่ได้เน้นทาสีพื้นเลยอย่าเบียดมา บังอาจมากบุกมาถึงตรงนี้นี่มันฐานเรา แพ้แน่นอนครับต้องดูตรงนู้นเนี่ย ว่าเพื่อนได้ทาหรือเปล่า เรียบร้อยแพ้ ดูสถิติหน่อย ดูแต้มหน่อย ที่หนึ่งครับ เมื่อกี้เปลี่ยนอาวุธมานะครับแต่ว่าไม่ได้ออกไปซ้อมนะเปลี่ยนตรงหน้ารอห้องนะครับ มาลองใช้ดูเลยแล้วกันเป็นปืนเหมือนกันนะครับ น่าจะคล้ายๆกันไม่ต่างกันมากแต่เผื่อมันจะดีกว่า เผื่อมันจะใช้เข้ามือมากกว่า ด่านก็เปลี่ยนนะครับ เก็บพื้นที่ไปอันติมา รอศัตรูก่อนครับค่อยใช้ อ๋อเป็นอันนี้เป็นต่อยพื้นนึกว่าเป็นปืน ต้องใช้ระยะประชิดเลยอันนี้ เออแต่ปืนอย่างนี้คือเหมือนกับมันทาสีพื้นได้กระจายดีนะฮะได้พื้นที่ดี ระยะมันเหมือนกับไกลกว่าเมื่อกี้นิดนึงอยู่ตรงนี้คนหนึ่ง อันติมาอืมต่อยไปไม่โดนโอ้โห เอาโถส้วมมาอีกแล้ว อ้าว ทำอะไร เห็นนะทำอะไรเนี่ย <laughs> เขาทำอะไรของเขา เขาทำอะไรเนี่ยคนนี้ นอนเล่นเหรอ ฟองน้ำฟองน้ำไปไหนไปไหน ไปไหน <laughs> มายืนทำอะไรแอบ เอาดีเออปืนนี้มา หลังจากที่แบบโดนบีบมาด้านนี้ตลอดรอบนี้เอาบ้าง อาวุธก็โอเคนะยิงใกล้ๆแบบไม่กี่นัดนะครับ แล้วเพื่อนเล่นดีด้วยเล่นง่ายขึ้น ไม่ยืนอู้งาน มันต้องแบบเน้นทาสีบ้างสู้บ้างไงไม่ใช่แบบยืนจ้องจะสู้อย่างเดียว มีล่มตรงนู้นคนหนึ่ง โอ๊ย กลับก่อน อ๋อลมติดลมติดพื้น อันติมาครับ ไปได้ไหมมีคนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ อืม เอ้ยสองคนไปเลย double kill ไป เนี่ยโดนบีบมาด้านนี้แล้ว ฝั่งนู้นโดนบีบนะฮะ เราก็เล่นง่ายขึ้นคราวนี้ ออกมาก็โดน ออกมาก็โดนไปไหนไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิด อีกสี่สิบกว่าวิ น่าจะไม่มีปัญหา ถ้ายังรักษาแบบนี้ไปได้อยู่นะครับ แม้เพื่อนก็ทาสีไปด้วยนะครับสู้ไปด้วย ตรงไหนเปลี่ยนสีคืนก็เปลี่ยนกลับมา บีบไปข้างในเลยครับ จุดสปอนเลยมีอยู่คนหนึ่ง อืมโอ้แลกกัน ดีกว่าปืนเมื่อกี้นะปืนเมื่อกี้ยิงใกล้ๆนี่แบบ ต้องยิงอ้าว เพื่อนอู้งานอีกแล้วอะ เวลาจะหมดแล้วฮะไม่เป็นไรขออีกสักคิวได้ไหม อีกสักคิวได้ไหม อีกสักคิวได้ไหมเรียบร้อย น่าจะไม่มีปัญหานะครับกินไปเยอะเลย ตรงกลางเกือบทั้งหมด หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับกี่คิว เพื่อเป็นแปลงสองคนเลยเจ็ดคิวฮะ